มันแยกยังไงอ่ะมันบางทีเราไม่ละเอียดพอค่ะเราเป็นมนุษย์เนาะเราไม่ละเอียดอ่ะแต่วันนี้ครูเข้าใจ เหรียญนะคะ เหมือนการเราส่งบุญ ทุกการทำความดีคือหนึ่งเหรียญเหรียญนั้นน่ะ นับมูลค่าไม่ได้เหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10นับมูลค่าไม่ได้ในทุกภพทุกชาตินับมูลค่าไม่ได้เรารู้แค่ว่าเราสะสมบุญจากเหรียญเสร็จแล้วค่ะคุณจะอธิษฐานอะไรก็ได้กับความดีของคุณอ่ะขออะไรมันเรื่องของคุณเลยแต่ขอแล้วไม่ใช่ขอแล้วเอาไปทำบาปเข้าใจยัง ขอเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพอเป็นแล้วยังไงพอเป็นแล้วจะข่มคนพอเป็นแล้วจะแบบ พอเป็นแล้วฉันจะกลางพอเป็นแล้วฉันจะเหยียบหัวคนอย่างนั้นเหรอ การขอของเราอะค่ะเราขอเกิดสุขขอแล้วมันเกิดปิติขอแล้ววันหนึ่งที่มันได้มาแน่นอนค่ะเราจะทำบุญได้มากมายก่ายกองเลย มนุษย์มันมีจิตที่ดีของมันอยู่แล้วต่อให้เราจะขอมันไม่ได้เกิดกับทุกคนแต่มันขอได้สักกระเบือยันเรือรบอะค่ะแต่มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อบุญเราถึงพร้อม ทีนี้ วันนี้แบบทำนายให้เลยนะวันนี้วันที่3เดือน6บวกกันเป็น9ถ้าคุณเริ่มทำวันนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนประตูบุญจะเปิด เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะครูมาพูดนี่ครูเสริมบุญให้ตัวเองนะจ๊ะ ครูกำลังมาเสริมบุญให้ตัวเองวันนี้วันอะไรคะวันพระ เลข9เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนพุทธวันนี้คิดดีพูดดีทำดีสวดมนต์หรือยังนั่งสมาธิตอนกลางคืนก็ได้ตอนไหนก็ได้ให้ใช้เหรียญ สะสมเสบียงบุญ ทำความดี1ครั้งนับไว้เลยวันนี้ทำดี5ครั้งจำไว้เลยนะเราจะจำได้ค่ะวันนี้1แล้วนะมันจะจำได้ละเอ้ยอันนี้ความดีที่2เฮ้ยเสบียงบุญเอ้ยวันนี้ฉันได้พูดกับทีมงานให้ทีมงานใจฟูความดีที่3เฮ้ยวันนี้ฉันช่วยเหลือทีมงานที่กำลังแบบว่าโอ้โหท้อกับชีวิตฉันก็ส่งไลฟ์ดีๆของครูไปให้แล้วเขามีพลังเขาลุกขึ้นมาอ่ะเหรียญที่5สะสมไปค่ะแล้วพอกลางคืนให้เอาเหรียญนะคะเหรียญบาทก็ได้เหรียญเลยที่คุณมีในกระเป๋าอะค่ะสละเหรียญนั้นให้เป็นเหรียญบุญให้ได้เสร็จแล้วเอาเหรียญนั้นนะคะมาใส่กล่องใส่เก็บอย่าใช้เหรียญบุญห้ามใช้จำไว้นะคะถ้าคุณจะสละเหรียญบุญคุณห้ามใช้จนกว่าวันหนึ่งที่คุณจะได้ทำบุญใหญ่อย่างเช่นสร้างพระ ทำพระป่าทำกฐิน บุญใหญ่อะค่ะรู้จักคำว่าบุญใหญ่ใช่ไหมคะสร้างพระสร้างเจดีย์สร้างห้องน้ำสร้างที่บุญใหญ่อะค่ะที่มันได้ช่วยทำให้บำรุงพระพุทธศาสนาสร้างห้องน้ำก็ใช่นะคะเป็นการปลดทุกข์ อะไรเหล่านี้คุณค่อยเอาเหรียญเนี้ยค่ะอธิษฐานว่านี่คือพลังบุญที่คุณจะทำแล้วแผ่ไปให้ดวงวิญญาณทุกดวงครูพูดเรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเรื่องเล่น เสร็จแล้ววันนี้ค่ะ1เป็นวันที่3เดือน6วันนี้น่าจะเป็นวันพระใช่ไหมถ้าครูจำไม่ผิดนะคะ วันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะคะวันนี้3บวก6ได้9วันพระก็คือวัน9อยู่แล้วนะคะ ทุกวันพระค่ะจะตีเป็นเลข9อยู่แล้วนะคะวันพระเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้จะเป็นวันบุญแรงอะค่ะ ถ้าคุณสะสมเหรียญที่1นั่นแสดงว่าคุณเอากุญแจไขประตูบุญนะคะเริ่มเอากุญแจดอกแรกไขประตูบุญหลังจากนั้นสะสมไปเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดทีนี้แม่หมอขอฟันธงขอทำนายนะคะฟันยับไปเลยไม่ฟันธงฟันยับนะคะ ครูขอฟันยับไปเลย ใครที่เริ่มทำวันนี้แล้วทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะครูคะทำนานไหมคะก็เอาเป็นว่าเนาะถ้าตามความเชื่อของครูนานไม่นานครูไม่รู้ครูจะเริ่มที่3เดือนนะคะก็คือ90วัน สะสมไปค่ะเหรียญบาทตามพลังบุญที่คุณคิดว่ามันเป็นบุญ สิ่งที่คุณจะได้รับฟังนะ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณขอจะย่นระยะเวลาให้ได้ไวขึ้น2ทรัพย์ทิพย์ทรัพย์บาดาลหรือทรัพย์อะไรที่คุณรอคอยหรือทรัพย์ไม่คาดหวังหรือทรัพย์ที่ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้จะปรากฏอย่างเช่นทรัพย์มรดกที่เฮ้ยคุณอาจจะอยู่ๆได้ไปเป็นลูกบุญธรรมแล้วได้ทรัพย์มรดกหรือ ญาติคุณไม่มีลูกเต้าเหล่ากอเอาคุณมาเป็นหลานแล้วก็ให้มรดกหรือพ่อแม่คุณทิ้งมรดกไว้แล้วคุณไม่เคยรู้หรือทรัพย์ที่คุณโดนโกงจะได้คืนหรือที่สำคัญทรัพย์ที่คุณเอาไปจำนองเอาไปจำนำหรือพ่อแม่คุณเอาไปจำนองเอาจำนำคุณจะได้กลับมาไวขึ้นอย่างเหลือเชื่อสมมุติมีระยะเวลา10ปีคุณถึงจะไถ่ได้ไม่เกินปีหรือ2ปีคุณจะไถ่ได้นี่คือเรื่องจริงค่ะเขาเรียกว่าการสะสมการเปิดประตูบุญสะสมเสบียงบุญเข้าไปในประตูบุญนะคะ